Health Plus Channel.
Beauty Expert Plus.
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องหน้าตาหรือว่าความสวยความงามนะคะ คงไม่มีใครปฏิเสธว่าความงามเหมือนเป็นหน้าต่างหรือ first impression ครั้งแรกที่ทำให้คุณผู้ชมหรือว่าคนอื่นๆเข้ามาสนใจเรา แต่เอ๊ะความงามเดี๋ยวนี้มันเข้ามาเร็วเหลือเกินค่ะ เหมือนกับโทรศัพท์เลยเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนไปเหมือนเทคโนโลยีต่างๆนานาแต่เราจะเลือกเทคโนโลยีหรืออะไรที่ทำให้เราสวยงามได้อย่างแท้จริงคะ
ใช่แล้วค่ะ จริงๆเราอย่างที่ปิ่นเกล้าบอกมันเยอะมากจนเลือกไม่ถูกจริงๆแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราสามารถรู้ทันเทคโนโลยีเหล่านั้นได้ว่าอะไรเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เหมาะกับใครบ้างค่ะ วันนี้ได้รู้ชัดรู้จริงรู้ลึกๆกันแน่นอนเลยนะคะ กับแพทย์หญิงขออภัยค่ะนายแพทย์ปิยวงศ์เศรษฐวงศ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามจาก Skeyndor Clinic ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอ
สวัสดีค่
ค่
สวัสดีครับผมค
ะ
ะ
รับ
โอ้โห
อืมดีใจได้ร่วมงานอืม
ตื่นเต้นอ่ะ ต้องถามคุณหมอก่อนนิดนึง
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเข้ามาสนใจในเรื่องเทคโนโลยีนะคะ
ค่ะ
หรือว่านวัตกรรมแล้วก็ศัลยกรรมกันเยอะมาก
ครับผม
คุณหมอพอจะบอกภาพรวมคร่าวๆได้ไหมว่าตอนนี้มันมีอะไรบ้างคะ
โอ้ถ้าเป็นเรื่องทั้งหมดเนี่ยคงต้องใช้เวลานานมาก
ค่ะ
ประมาณ 3
แต่ว่า
อืม
ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
อืมใช่แต่เอาสรุป
<laughs> รายละเอียดเยอะมาก
หลักๆ2อย่างแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือ cosmetic เป็น surgery เลยก็คือเป็นการผ่าตัดใหญ่
อ
ค่ะ
ก็คือต้องเข้าห้องผ่าตัดดมยาสลบนะครับเช่นใส่ซิลิโคนเข้าไปที่จมูก
ื ม ค่ะ
การผ่าตัดดึงหนังหน้าขึ้นแล้วก็ไปเย็บที่ด้านหลัง
ค่ะ
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็น surgery เลย
อ๋อ
หรือว่า2เขาเรียกเป็น
คือเรียกว่าเอา
เป็นศัลยกรรม
ศัลยกรรมเลยเรียก
พวกซิลิโคนอะไรต่างๆเข้าไปบน
อืม
ใส่
ใบหน้า
มี
อื
โอเค
การวางยาสลบอะไรเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตซึ่งอันเนี้ยจะต้องพักฟื้นนานแล้วก็
ม ค่ะ อื
อ่า
มีรอยเขียวช้ำเยอะอันนี้คือเป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับอันที่2เนี่ยก็จะเป็น
ม อืม ค่ะ
semi surgery semi ว่าครึ่งๆ
อื
ครึ่ง
กึ่งๆ
มๆ
ก็คือเป็นการทำศัลยกรรมเหมือนกันแต่ว่าหัตถการหรือว่าวิธีที่เราจะเข้าไปรักษาคนไข้เนี่ยมันจะเบาลง
ค่ะ
อืม
เช่นการฉีดการใช้พลังงานเลเซอร์การร้อยไหมซึ่งผลข้างเคียงแล้วก็การพักฟื้นเนี่ยมันจะแป๊บเดียวก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อืม
อาครับผม
เรารู้แล้วค่ะคือ scope ใหญ่ๆจริงๆแล้วมี2อย่างคือศัลยกรรม
โอ้เออ ค่ะ
ครับ
กับนวัตกรรมเราใช้คำนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้น
อืม ก็ประมาณนี้ครับ
หนูถามเลยว่าอันไหนมันได้ผลดีกว่ากันคะคุณหมอ
คำว่าได้ผลดีไม่ดีเนี่ยมันไม่มี Magic Bullet หรือไม่มีมัน
ค่ะ
อืม
ไม่มีกระสุนวิเศษที่ยิงโป้งเดียวแล้วคนสวยคือไม่มีมันขึ้นกับสภาพผิวแต่ละคน
<chuckles> ค่ะ อือฮึ
ขึ้นกับสภาพโครงหน้า
ค่ะ
ขึ้นกับอายุด้วยแล้วก็ขึ้นกับ
ดวงด้วยปะแล้วก็ถูกโฉลกกับหมอด้วยนะเออ
<laughs> อ่าบางเคสแล้วกันนะครับ
ใช่ต้องบางเคสเหมือนเพื่อนหนูนะคุณหมอคะแบบว่าโหยที่เนี่ยทำจมูกสวยเลยพอไป
เออ
อืม
ทำมาอือหือ
ไม่ค่อยสวย
ใช่
ใช่ก็มาขึ้นกับโครงกระดูกเดิมโ
อืม
ค่ะ
ครงกระดูกโครงสร้างใบหน้าบางคนอาจจะรับเหมาะดีกับซิลิโคนหรือว่าการ
ค่ะ
อืม
เสริมแต่งบางอย่างแต่บางคนก็อาจจะไม่เหมาะซึ่งอันนี้ต้องให้แพทย์เป็นคนช่วยวางแบบช่วย
ค่ะ
ค่ะ
ออกแบบด้วยนะครับผม
อ๋อค่ะ
ถามคุณ
ครับ
โอ้
หมอเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะต้องถามว่าตอนเนี้ยเทคโนโลยีระหว่างศัลยกรรมกับนวัตกรรมตอนไหนกำลังอินมากที่สุด
ตอนนี้เนี่ยเทรนด์ปัจจุบันและเทรนด์ในอนาคตนะครับทางสายแพทย์ก็คือจะ less invasive มากที่สุดก็คือจะให้มีการเสียเลือดเสียเนื้อน้อยที่สุด
น้อยที่สุด
อืมเจ็บตัวน้อยค่ะ
เจ็บน้อยที่สุดแล้วก็ไม่มีการเสียเลือดไม่มีการเจ็บเลย
ค่ะ
สามารถเข้ามาทำหัตถการหรือว่าทำการรักษาปุ๊บกลับบ้านใช้ชีวิตปกติได้เลย
ไม่มีใครรู้แต่รู้อย่างเดียวว่าสวยขึ้น
อืม เออ
ถูกต้องอันนี้คือเทคโนโลยีที่แพทย์กำลังพยายามวิจัยและก็พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าพูด
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่เป็นที่นิยมมากๆบ้างเออเนาะ
เออเอาแบบลงสโคปลึกเออเราอยากรู้
อา ลง scope ก็ปัจจุบันหลักๆก็จะมีเรื่องของ Botox ซึ่งก็โอเคเราได้ยินมาเยอะแล้ว
ค่ะ ได้ยินบ่อยมากค่ะ
ใช่อันที่2ก็เป็นเรื่องของฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็ม
โบท็อกฟิลเลอร์นี่ไม่แบบไม่เคยทำเลยอะ
ไม่เคยทำ <laughs> ครับ
นี่ไม่มีใครเชื่อนะแต่หน้าตอแหลมากไง
<chuckles>
<laughs> ไม่ชอบเลยอะเลย
ครับผม
เออ
ก็ Botox ฟิลเลอร์นะครับที่หลักๆก็น่าจะได้ยินบ่อยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อันที่3ก็เป็นเรื่องของร้อยไหม
อื
นะครับ
อืม
ม
อันที่4ก็เป็นเรื่องของพวกกลุ่มเลเซอร์ต่าง
อืม
ค่ะ
ๆนะครับจริงๆมันมีรายละเอียดมากมายแต่ก็หลักๆก็มี4ส่วนดังที่กล่าวไปนะครับนะแต่ละอย่างก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
อืม ค่ะ
เอาละค่ะต้องถามในเคสแบบเป็นบางเคสเราเพื่อให้แบบยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่นก
ครับ
อืม
ครับ
อย่างพี่นกเนี่ยเหมาะกับการทำเรียกว่าไปหัตถการใช่ไหมคะ
ครับครับผม
หัตถการแบบไหนเป็นเลเซอร์ร้อยไหมโบท็อกหรือฟิลเลอร์
อืม ค่ะ
ก็คือถ้ามีคนไข้มาปรึกษาแบบเนี้ยผมก็จะต้องถามกลับก่อนว่าโจทย์ของพี่อะคืออะไร
อ๋อ
เอออย่างถามพี่นกซิโจทย์ของพี่นกตอนเนี้ย
พี่ต้องการแก้ไขส่วนไหนเพราะว่าถ้าเป็นหมอเนี่ยหมอก็คิดว่าคุณเนี่ยก็สวยแล้วหน้าตาหล่อแล้วดีแล้วเออแล้วจะหมอก็
ค่ะ
ไม่พอใจ
บางที
อ๋
ส่วนไหน
นึกไม่ออกว่าจะให้รักษาตรงไหนใช่
อ คือนี้ก็ต้องเป็นคนไข้ที่ต้องการ
เป็นคนไข้ ใช่
อยากที่จะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ถูกต้องครับครับนะด้วยจรรยาบรรณแพทย์ด้วยคงจะไม่ใช่มาถึงเชียร์เธอต้องฉีด
อืม
เออ
จมูกแล้วมันไม่ใช่
อ๋อ
แต่ว่าเป็นว่าปัญหาของคนไข้แล้วว่าอยากรับการรักษาอย่างไรตรงส่วนไหน
ค่ะอื
แล้วหมอก็จะออกแบบว่าสมมุติว่ากรามใหญ่ไปหมอก็จะต้องตรวจร่างกายดูว่าสิ่งที่กรามใหญ่อะองค์ประกอบเป็นด้วยอะไรเช่นยกตัวอย่างเลยว่าเดี๋ยวเนี้ยสาวๆชอบอยากได้หน้า
ม อืม อืม
V shape
ค่ะเออเออหน้า
อา
หนูก็
เออ
เรียววีเชป้
อยากได ตอนนี้เป็นหน้าสี่เหลี่ยมมากเลยอะ
หน้า หน้าสี่เหลี่ยมอา
เหลี่ยมตรงไหน <laughs> กลุ้มใจมาก
<chuckles> นี่ก็เรียวสวยแล้ว
ไอ้
นะครับ <chuckles>
อืม แหมนั่นไง
<laughs> ก็ถ้าหน้าเรียวเนี่ยก็มีองค์ประกอบ3อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อไขมันแล้วก็กระดูกอย่าง
อื ม
อืม
อืม
ที่อย่างแรกก่อนเลยกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ลองเอามือจับนะฮะมองด้านข้างนะฮะ ลากจากตรงปลายจมูก นะครับไปถึงตรงประมาณติ่งประมาณหูนะฮะเอามือจับตรงนี้ตรงกรามตรงนี้นะฮะแล้วลองกัดดูลองกัด
ค่ะ อื
ถ้ามีกล้ามเนื้อหนาๆจับได้กล้ามเนื้อหนาๆอันนั้นน่ะเหมาะกับการทำโบท็อกซ์
ม อ๋อ
เพราะโบท็อกซ์เนี่ยเขาจะไปเล่นกับกล้ามเนื้อโดยเฉพาะ
กล้ามเนื้อหนาๆที่แบบว่ามันขึ้นมาเป็นลูกเลยอะไรก้อนๆอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
เอามาขึ้นเป็นก้อนๆใช่ถูกต้องถ้าคนไหนกัดปุ๊บแล้วหนาเนี่ยอันนี้ฉีดโบท็อกซ์ปุ๊บหน้าเรียวแน่นอน
อ
ว้าวอ่า
ื
เรียวสวยเลยแน่นอนแ
ม
อะไรค่ะ
ต่ถ้าบางคนกัดแล้วไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อขึ้นอันนี้โบท็อกซ์ฉีดไปก็ไม่ช่วย
ค่ะ อ๋อก็อาจจะต้องใช้วิธีอื่น
ก็ต้องกลายเป็นรอยไหมแทน
เป็นวิธีอื่นใช่
อืม
ถ้าขยับมาเมื่อกี้มีเรื่องที่ผมบอกไปมี3 อย่าง
อืม ฟิลเลอร์บิวทอง
ค่ะ
มีกล้ามเนื้อ
สี่
ค่
อ๋อ
มีเรื่องไขมัน
ะ อือหือ
อ๋อไขมัน
ลองไขมันถ้าวุฒกล้ามเนื้อไม่ใช่ละ
ค่ะ
ไขมันก็มีวิธีรักษาได้2อย่าง
ค่ะคืออะไรบ้างคะ
หนึ่งก็คือร้อยไหม
ค่ะ
อืม
ซึ่งเทคนิคร้อยไหมเดี๋ยวผมให้ดูภาพสไลด์อีกที
อ่า
อ๋อได้ค่ะ
นะฮะก็คือมันจะทำให้ตัวไขมันเนี่ยมันฟีบลงแล้วก็กระชับมากขึ้น
อืม อ
ยกไปตามที่เราออกแบบ2ก็เป็นกลุ่มเลเซอร์
ื ม ค่ะ
ไขเลเซอร์ขึ้นไปเพื่อให้กลุ่มคอลลาเจนที่เรียงตัวไม่เป็นระเบียบเป็นระเบียบและยกขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
เห็นภาพเนาะคุณหมอพูดเห็นภาพม
เออ
ใช่แต่ส่วนอันสุดท้ายคือเรื่องของกระดูก
ากอะไร ยากสุดแล้วใช่ไหมคะ
ยานนี้ยากสุดนะฮะ
ทุบกันเลยทีเดียวหรือเปล่าคะ
ค่ะทำยังไงได้บ้างอะคะ
อันนี้ต้องอาจบางคนเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาทันตแพทย์เพราะจะเป็นเรื่องของทันตกรรมในการจัดแต่งและจัดแต่ง
อ๋
อ๋อ
ฟันหรือบางทีถ้าหนักมากๆอาจจะต้องเป็นตัดขากรรไกรล่างซึ่งเป็นหัตถการใหญ่โตพอสมควร
อ อ๋อ โหดูแบบอลังการมากอันนี้ดูว่า
ใช่ ค่อนข้างใหญ่
นะ
เป็นเคสหนักนะ
ใช่ให้เป็นกระดูกจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยค่อนข้างเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าจะส่วนใหญ่แล้วคนไทยจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อกับไขมันเป็นหลักอยู่แล้ว
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับ
และคราวนี้คือส่วนมากที่คนแบบว่าสนใจก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อนะคะกับไขมัน
ฮะ
แล้วแบบบางคนที่แบบว่าเข้ามาปรึกษาคุณหมอเคสหนักๆที่เขากังวลมากๆคืออะไรคะ
ส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็จะมีเรื่องของร่องแก้ม
ค่ะ
อายุบางคนก็ส่วนใหญ่เฉลี่ยก็จะสัก35จนถึงประมาณ45ที่เข้ามาปรึกษาแพทย์นะครับก็มีปัญหาเรื่องของร่องแก้มยิ้มแล้วเป็นรอยตีนกา
อืม ค่ะ อือหือ
อืม
มีเรื่องของหลุมใต้ตาเนี่ยเริ่มลึกละ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็แก้มเริ่มย้อยก็ไขมันใต้คางเยอะ
เริ่มมีเหนียงเริ่มมา
นี่เริ่มมา
<laughs> ค่ะ
ก็หรือไม่ก็เลิกหน้าผากแล้วตรงนี้เป็นชั้นๆเลย
อ
ค่ะ
ก็มาปรึกษาค่อนข้างเยอะ
ืม ค่ะ
ซึ่งแต่ละปัญหาเนี่ยเราก็ต้องออกแบบคือมันไม่มี magic bullet มันจะเป็น tailor made เหมือนกันตัดเสื้อผ้า
ค่ะ อือหือ
ก็อันเนี้ยเหมาะกับคนไข้คนนี้และอัน
อืม
เออ
เนี้ยเหมาะกับคนไข้คนนี้
ค่ะไม่ได้มีกฎที่ตายตัว
ใช่ไม่มีกฎตายตัวถูกต้องครับ
ว่าจะต้องเป็นแบบไหนอือหือ
ดีอะละค่ะ
เพราะนั้นมันก็ไม่มีแบบซื้อคอร์สอันนี้แล้วรักษาได้ทุกคนไม่ใช่มันต้องเป็นการออกแบบว่า
อืมอืมค่ะ เฉพาะบุคคลเลย
เฉพาะบุคคลไป
อ๋อ
ดีนะเราได้รู้แล้วนะคะว่าเออเราควรจะต้องทำอะไรไม่ใช่แบบเขาบอกนู่นนู่นดีๆเราเข้าไปเลยอะไรอย่าง
เออ
อาใช่
นี้นะคะคือแต่ถ้าคราวเนี้ยทุกคนเริ่มสนใจละพอก่อนที่จะเริ่มการเขาเรียกว่าบน
ครับ
ฟิลเลอร์หรือโบท็อกเนี่ย
ฮะ
เราต้องเตรียมตัวยังไงคะคุณหมอ
ถ้าเป็นเรื่องของ semi surgery หรือว่าหัตถการเล็กๆอย่างที่เราได้คุยกันเรื่องของการเตรียมตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอะไรเลยช่วงแรกๆก็แค่งดเหล้าบุหรี่ถ้าสูบหรือว่าถ้าดื่มนะฮะแล้วก็นัดมาแล้วก็ถ้ากลัวเข็มก็เตรียมตัวเตรียมใจซะก่อนนะครับถ้ามีการร้อยไหมเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเขียวส่วนใหญ่จะมีเขียวช้ำใช่ถ้าต้องไปออกทีวีไปออกงานก็เลี่ยงช่วงนั้นไปก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เออ ช้ำนิดหน่อย ค่ะ
อ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ถ้ามีโรคประจำตัวใดๆอยู่เดิม
ืม
ค่ะ
แล้วก็กินยาใดๆเช่นบางคนกินแอสไพรินเป็นยาที่ ช่วยทำให้เลือดเนี่ย
อือฮึ
มันหยุดไหลไหลค่อนข้างเยอะแล้วก็หยุดได้ช้าอาจจะต้องหยุดยากลุ่มนี้ไม่งั้นเดี๋ยวร้อยไหมไปเลือดมันไหลไม่หยุด
ค่ะ อะฮะ อ๋ออุ๊ยนี่แย่เลย
ไหลนานไปหน่อย
นี่
นะ
อา
เข้าใจเลยนะเพราะว่าอย่างเช่นเคสที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ดังมากๆกับการที่เขาเรียกว่าพริตตี้คนหนึ่ง
ต้องหยุดไว้ก่อน ค่ะ
ครับ
ไปฉีดสะโพกใช่ไหมคุณหมอแล้วก็เสียชีวิตตรงนี้คุณหมอคิดว่ายังไงกับการเตรียมตัวไม่ดีก่อนล่วงหน้าอย่างที่แบบเราได้พูดมาก่อนหรือเปล่าเขาทำหมดเลยแล้วก็ไปฉีดฟิลเลอร์อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับผม อืม ใช่ ในเคสนี้เนี่ยถ้าจะพูดถึงรายละเอียดเนี่ยคงค่อนข้างยากเพราะเราไม่รู้ว่า รายละเอียดเป็นอย่างไรแต่ว่าจากที่วงการแพทย์เพื่อนๆด้วยที่คุยๆกันเนี่ยน่าจะเกิดได้จากหลายประเด็น
ค่ะ อืม
หนึ่งก็คือเรื่องของฟิลเลอร์เนี่ยไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยบางคนจะตัดสินใจฉีดฟิลเลอร์เนี่ยด้วยราคา
อืมเอาราคาเป็นกำหนดก่อน
ราคาถูกเนี่ย ก็ผมเห็นว่ามีบางร้านเนี่ยเป็นถุงเหมือนคล้ายๆถุงก๊อบแก๊ปเลย
อุ๊ย
เป็นกวนเองหลังร้านฟิลเลอร์แล้วก็เอามาฉีด
จริงเหรอคุณหมอ น่ากลัวมากอะ
ซึ่งพวกเนี้ยฉีดปุ๊บมันปกติฟิลเลอร์ฉีดปุ๊บถ้าเราคำนวณว่าอยู่ตรงนี้มันก็จะอยู่แบบนี้แต่ว่าถ้าฟิลเลอร์ที่ไม่ได้คุณภาพฉีดปุ๊บมันจะกระจาย
เออ อ
เอ๋อ
อที่เขาเรียกว่าไหลไปที่อื่นอะไรอย่างงี้เหรอ
กระจาย ไหลบางคนฉีดจมูกสวยอยู่1เดือนหลังจากนั้นไหลแวบลงมานี่เลย
เออ โอ้โฮ
ว้าย
ลงมาแก้มย้อยเลย
รูปหน้าเปลี่ยนเลยนะจากจะสวยกลายเป็นแย่เลย
เปลี่ยนเลยไม่สวย ใช่เพราะฉะนั้นในเคสของผู้ป่วยคนเนี้ยซึ่งต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
ค่ะ
ซึ่งเมื่อฉีดไปปุ๊บบางทีน่าอาจจะเกิดจากฟิลเลอร์ไม่ได้มาตรฐาน แล้วมันก็ไหลพอไหลเสร็จแตกเข้ากระแสเลือด
อืม ค่ะ
เข้าไปอุดที่หัวใจหรืออุดที่สมองก็เกิดภาวะแทรกซ้อนได้
ค่ะ
หรือว่า2อาจจะเกิดจากเรื่องของการแพ้
ค่ะ
อัดฟิลเลอร์อาจจะได้มาตรฐานก็ได้
อือฮึ
แต่ฉีดเข้าไปแล้วเกิดอาการแพ้ แต่ว่าที่จากการอ่านข้อมูลที่ได้จากสื่อหนังสือพิมพ์ต่างๆนะฮะแพ้เนี่ยคงคิดถึงน้อย
อืม ค่ะ
เพราะมันเกิดเร็วมากเร็วเกินไป
อื ม ค่ะค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือฟิลเลอร์ไม่ได้มาตรฐาน
อ๋อ
ใช่
โอ้มันก็มีทั้งข้อในมุมมองที่ด้านมืดกับที่แบบ
เครียดนะคะ
ใช่
ว่าเป็นด้านที่ดีๆก็มีคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะว่าฟิลเลอร์เนี่ยห้ามทำทำไม่ได้ทำแล้วมันอันตรายเราต้องเลือกอย่างที่คุณหมอบอกจริงๆว่าเลือกอันที่ได้มาตรฐานแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์นั้นๆด้วยนะคะอันนี้สำคัญมาก
ใช่ ใช่ ต้องเลือกครับต้องเลือก ใช่ต้องเพราะ ว่าอย่างเช่นเวลาสมมุติว่าประมาณเวลาทั้งหมด 100% ที่หมอที่ผมเนี่ยไป
อืม
train เกี่ยวกับเรื่องความงามเนี่ยสมมติ
ค่ะ
100% 30% เนี่ยจะเป็นการเรียนวิธีการสร้างหรือตกแต่ง
อ๋
แต่อีก 70%
อืม
อ
เนี่ยจะเป็นเรียนวิธีการแก้ไข
อืมอ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่หมอจะมีความสามารถมากกว่าคนที่ไม่ใช่หมอแล้วมาทำเพราะหมอจะ
ค่ะเอ
อ๋อ
แก้ไขเป็น
อค่ะ
อันนี้ก็ต้องเป็นข้อได้เปรียบ
อืม
ว่าที่ว่าแล้วก็เป็นข้อน่าสนใจที่ คนไข้เนี่ยควรจะมาปรึกษาแพทย์โดยตรงเพราะสามารถแก้ไขได้
ค่ะ อ๋
อันละค่ะเมื่อกี้
นะครับผม
อ
เรียกว่าได้รู้หลากหลายเรื่องราวหลากคำถามเรื่องศัลยกรรมมีเยอะแต่เมื่อกี้ที่คุณหมอบอกว่าจะมีภาพมาโชว์คือเรื่องของการร้อยไหมเพราะว่าตอนนี้คนนิยมมาก
อา
อืม
ครับ
คำถามเราก็มีตามมาอีกบางคนบอกอันนี้เป็นทองอันนี้เป็นไหมอันนี้ไม่ใช่ไหมอันนี้เส้นทองนี้เราจะเชื่อที่ไหนดีแล้วก็ที่ไหนมันดีที่สุด
เออ เริ่มงง
อาครับ
เออ
<laughs>
ผม
ใช่
ว่ามันต่างกันยังไง
ใช่ก็เดี๋ยวดูรูปก่อน
โอ
แล้วเดี๋ยวหมอ
ค่ะ
เคค่ะ
จะค่อยๆอธิบาย
ได้เลยดีค่ะคุณหมอ
นะครับเดี๋ยวตัดเข้ารูปอันนี้
อุ้ยสวัสดีค่ะน่า
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นรูปน่ารักน่ารักหน่อยนะฮะก็ผมดรบอลนะครับนะปิยวงศ์เศรษฐวงศ์ก็ผมจะเป็น Physician Artist ก็
รักมากเลยอ่ะ <laughs> อื ม
อ๋อเห
ค่
คือเป็นแพทย์
รอ
ะ
ที่
เออดูทางกายภาพอ่ะ
ทำตัวเหมือนเป็นศิลปะนะฮะ
โอ้ ยงั้นเราเรียกคุณหมอบอลดีกว่า
คิด ได้ก็คิดว่าการวาดรูปเนี่ยศิลปะบางทีบนผ้าใบแต่นี้เราใช้ใบหน้าและร่างกายเป็นสื่อที่ได้ใช้การแสดงงานศิลปะนะฮะมีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาที่อีเมลนี้หรือว่าเบอร์
<laughs> ค่ะ ค่ะ
WhatsApp Line อะไร
อ่ะ
ค่ะ
ก็ได้
จดไว้จดไว้นะคุณผู้ชมค่ะ 0897867007
โอเค เออ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม ได้ครับผมอ่ะต่อไปนะฮะ
อันนี้คุณหมอเหมือนทำแบบว่า
เพราะ
PowerPoint แบบเขียนเองเลยอะ
เขียนเองใช่เพราะไม่งั้นมันจะเครียดไม่งั้นมันจะเครียดวิชาการเกิน
น่ารักมากอะ
Problem based นะ
ไป
เออ
คะ tailor made
เป็น problem based แล้วก็เป็น tailor made ก็คือแปลว่า
ค่ะ
คนไข้แต่ละคนมีปัญหาต่างกันไปเพราะนั้นมันไม่มีสูตรสำเร็จมันก็ต้องเป็น
อืม
tailor made เหมือนตัดเสื้อ
ค่
ถูก
นะฮะ
ะ
ต่อไปคือ no magic bullet ไม่มีอาวุธพิเศษอะไรที่
<laughs>
รักษาได้ทุกโรคไม่มีนะฮะไม่มี
ค่ะเออเออ
ต่อไปโบท็อกซ์เนี่ยสีมันจะจางไปหน่อยแต่ถ้าสังเกตสีนะฮะ
อื ม
โบท็อกซ์จะเหมาะกับสีที่ระบายสีชมพู
อ๋อจะเห็นเรื่อยๆอยู่ค่ะ
อ๋อเรา
ใช่
อันนั้นเรื่อยๆ
เรื่อย
เรือก็คือเป็น
อยู่ใช่ใช่
ส่วนด้านบน
ข้างบน
upper part
อือหือ
ส่วนครึ่งบนของใบหน้า
ๆอืม
ค่ะ
แล้วก็กรามเป็นหลักโบท็อกซ์จะเหมาะนะฮะต่อไป
อ๋อ
TR ก็คือการ
เข้าใจง่ายเลยนะ
thread lift นะฮะ thread rejuvenation lift ก็คือการร้อยไหมเหมาะกับส่วนไหนสีมันจางไปหน่อยแต่จริงๆมันคือเป็นเรื่องของบริเวณหางตา
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อ
แก้มร่องแก้มแล้ว ก็คางสองชั้น
อ๋ออันนี้คือร้อยไหมที่
อืม
ร้อยไหมใช่
เหมาะกับส่วนนี้นะอื
แล้วคอนเซปต์คืออะไรนะฮะส่วนข้างบนเนี่ยเป็นผิวหนังชั้นบน
ม ค่ะ
ส่วนข้างล่างสีฟ้าๆจะเป็นผิวหนังชั้นล่าง
ค่ะ
นะครับในการร้อยไหมเนี่ยเราก็จะเอาไหมเนี่ยครับแทงลงไปนะฮะผิวหนังชั้นล่างแล้วก็มาเกี่ยวผิวหนังชั้นบน
อ๋อ
ลงไปชั้นล่างเกี่ยวชั้นบนเกี่ยวกันแบบนี้
อื
นะครับ
ต้องใช้เขาเรียกว่าฝีมือของคุณ
ม
ต้องใช้ฝีมือเป็นเทคนิคต้องเรียน
หมอนะ
อืม
เพิ่มนะครับ แล้วก็จะรูดปึ๊บมันก็เหมือนรูดซิปปั๊บ
ค่ะ
จากไขมันหนาๆเมื่อกี้ปึ๊บ
ค่ะ
อ๋
ก็เลยจะบางลง
โอ้
อ
แล้วอย่างไรต่อ เมื่อไหมเนี่ยอยู่ใน ร่างกายเราแล้วปุ๊บเนี่ยร่างไหมที่ดีจะต้อง
ค่ะ
totally absorb แปลว่าต้องละลายหมด
อ่า
เอ
เกลี้ยง
ใช่แอบสอบนะ
อ
เพราะฉะนั้นไหมที่บางทีราคาถูกมาก
ค่ะ
หรือว่าไหมที่ไม่ได้คุณภาพมันละลายไม่หมด
อืม อื
คลำไปเป็นก้อนเลยเป็นเส้นเลยอัน
ม
จริงเหรอคะ
นี้ก็คือไม่ดีใช่แล้วบางคนติดเชื้อ
ว้า
โอ
มาก็มี
้
หมอก็ต้องมารักษาการติดเชื้อ
โอ้
ค่ะ
ต่อไป
ตายละตายละ
แก้ไขอีกนะ
ใช่
ถ้าทำที่ดีๆทีเดียวจบไปเลยดีกว่านะคะอ่ะ
<laughs> เออค่ะ
ใช่ครับ
นั่นคือภาพคร่าวๆของ
ต่อเลยค่
นี่ภาพ
การร้อย
ะ
คร่าวๆนะฮะอันนี้ตัวอย่างเลย
ไหม
TR Lift ก็คือการร้อยไหม
อือหือ
ดูทางภาพทางซ้ายมื
โอ้คางเยอะมาก
ค่ะ
อนะฮะอันนี้คือเป็นคนไข้มาปรึกษาเรื่องของคางสองชั้นนี่คือ
คาง
อืม
ก่อนทำการรักษาขวามือคือหลังจากการรักษาด้วยร้อยไหมทางสังเกตชัดเจนนี่ทันทีเลย
อืม
ค่ะ
ขึ้นเลย 60% หลังจากร้อยไหมจะเห็นผลทันที
อืม
60% แล้วก็รอประมาณ2สัปดาห์จะเห็นอีก 40% มันจะขึ้นไปอีก
ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
นะฮะ ครับผมต่อไปก็ร้อยไหมอีกเคสเหมือนกันปรึกษาเรื่องร่องแก้ม
โอ้
โอ้ยเธอ
ด้านซ้ายนะฮะร่องแก้มเยอะเนาะ
ตื่น
หัน
เออ
ขึ้น
มาด้าน
นั่นน่ะ
มา
ขวาปั๊บ
สิ
ก
ร่องแก้มหายเลยเห็นไหมฮะ
โอ้โห
โอ้มันตื้นขึ้นเยอะเลยอ่ะ
นะครับฟิลเลอร์เนี่ยเราดูที่ quality not
อ
Quality not price
price ก็
ืม
นะ
คือดูเรื่องของ
ค่ะ
คุณภาพไม่ใช่ราคา
คุณภาพไม่ใช่ราคา นะฮะต้องทำการบ้านนิดนึงเป็นรูปหมออ่านหนังสือ
อืม ค่ะน่ารักมากชอบอ่ะชอบทุก
<laughs> ทำ
เออ
อย่าง
การบ้าน
คุณหมอใส่ใจ
เออ
นิดนึง
ทุกแบบ detail
ใช่
ฟิลเลอร์เหมาะกับตรงไหนฟิลเลอร์เหมาะกับฉีดจมูกนะฮะ
เลย
ค่ะอ๋อที่เป็น
ฉีดถุงใต้ตาใช่
ชมพูชมพู
ใช่ฉีด
ถุงใต้ตานี่เขาฉีดแบบให้มันเหมือนเกาหลีใช่ไหมคุณหมอ
ร่องแก้ม ใช่
โอ้แต่ละหนูจะฉีดได้ไหมคะ
แก้ได้ ก็ได้นะก็
เ
อ่
ทำเหมือนกันแต่ผม
ออ
า
ว่าพี่ก็สวยอยู่แหละ
เอ
อ้า
ไม่น่าจะต้องเสริมอะไรนะฮะหรือว่าฉีดคางก็เหมาะนะฮะ
ย เขินอะ
ค่ะ
โอเคหรือว่าฉีดเป็นแก้มตอบนะฮะนี่มีคนืไข้มาเรื่องแก้มตอบมาก
อ ม
นะดูทางซ้ายแก้มตอบเหลือเกิน
อุ้ย ค่
อืม
ทางขวาเนี่ยฉีดไปแค่1
ะ
cc นะฮะ
อุ้ยดูเต็มอิ่มมากอ่ะใช่ดูดีขึ้นเยอะ
ก็ เต็มอิ่มขึ้น แล้วก็เคสนี้ผมนัดมาฉีดอีก2ครั้งก็คราวนี้แก้มสวยเลย
ค่ะ โอ
อื
แก้มไม่
้
ม
ตอบแล้วนะครับ
ยดีจัง
ตื่นเต้น
ค่ะ
สุดท้ายเป็นเรื่องของเลเซอร์
โอ้ดูท่าดิปล่อย
ให้คุณหมอปล่อยพลังปล่อย
<laughs> ปล่อยพลัง
เลเซอ
เลเซอร์
ร์
เลเซอร์ concept ก็คือเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงาน
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวนะไม่ไป แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เราจะคุยกันหลักๆก็เป็นเรื่องของ Etheria
ค่ะ
อืม
ตัวนี้ดีมากนะฮะ concept ก็คือในเด็กๆเนี่ยใน teenage คอลลาเจนเนี่ยคอลลาเจนจะเรียงตัวสวยงามแล้วก็เซลล์ไขมันที่เป็นกลมๆเหลืองๆไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
โอเค
จะเล็กๆอยู่พอแก่ตัวลงไป UV มา
โอ้โห
มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ
ทำลาย
กระจัดกระจายมากอ่ะ
เป็นประมาณนี้ฮะ
โอ้โห
มันก็จะกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบเซลล์ไขมันอ้วนท้วนสมบูรณ์
น่ากลัวเชียร์ โอ
พอเราทำ Etheria ไปปุ๊บปล่อยพลังงานเข้าไปไถขึ้นไปเซลล์ไขมันเล็กลง
้ ค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องของคอลลาเจนก็เรียงตัวสวยขึ้น
อื
เริ่มเป็นเส้นมากขึ้น
ถูกต้องแต่ว่า
ม
Etheria เหมาะกับหน้าผาก แก้มร่องแก้มแล้วก็คางสองชั้น
ค่ะ
นะฮะอีเทเรียสามารถถ่ายได้ทั้งร่างกายเลยเวลา
โอ้
ต้นแขน
โบกมือ bye bye แล้วย้อยๆก็รักษาได้หน้าท้องไม่เรียบก็รักษาได้คนขาใหญ่ก็สามารถไถให้เรียบได้ยกตัวอย่างเคสนะฮะนี่เห็นชัดเจนนะฮะด้านซ้ายคือยังไม่ได้ไถนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ด้านขวาเราทำการรักษาด้วยอีเทเรียแล้วสังเกตว่าด้านขวาที่มีสีแดงๆใช่ไหมฮะที่ผมเน้นแดงๆให้
อะฮะ ค่ะค่ะ
ร่องแก้มจะตื้น แล้วก็มุมปากจะเริ่มยกขึ้น
อันนี้ครั้งแรกเองใช่ไหมคะ
เพียงครั้งแรกครั้งเดียวยังเห็นผลทางนี้เลยใช่ส่วนใหญ่ในคนไทยโดยเฉลี่ยนะครับจะทำประมาณ
โอ้โฮมันเห็นผลเลยอะ
3-4 ครั้ง
อือฮ
แล้วก็หลังจากเซตตัวอยู่ได้อย่างน้อย1ปี
ึ โอ
หลังจากนั้นก็ค่อยมา
้
maintenance นะครับผม
ค่ะโอ้โอเคเลย
โอเค
สุดยอดมากๆ
นี
ฮะ
่
ค่ะ Real beauty is from your heart
นะ ใช่นี่คือหัวใจความงามที่สุดก็คือมาจากหัวใจของเรานี่เอง
โอ
ต่อให้หน้าสว้ยขนาดไหนจิตใจขุ่นมัวก็ไม่ work นะจ๊ะ
เนาะ
จะใช่
เนอะ
นะคะอุ๊ยแต่ว่า
แล้วครับผม
อ่ะละค่ะ
อย่างที่คุณหมอมาเล่าให้เราฟังมาอธิบายให้เราฟังคือมันเห็นภาพที่แบบว่ามันดูง่ายอะมันไม่ได้แบบซับซ้อนแล้วทำให้เราเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นเนาะนะคะ
ใช่ ครับผมใช่
อ่ะละค่ะสำหรับใครที่สนใจพี่นก
ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีอะไรมาฝากนะ
นะ แน่นอนเลยค่ะมีการสัมมนาค่ะแล้วก็ต้องบอกว่างานสัมมนานี้นะฟรีด้วยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะจาก
ไป
Life Center ค่ะชวนสาวๆทุกคนหรือว่าหนุ่มๆก็ได้นะที่อยากมีใบหน้าที่แบบว่าดูเปลี่ยนแปลงดูดีขึ้นนะคะหรือว่ารูปร่างที่ดีขึ้นนะคะก็ไปสัมมนาได้นะคะไปฟังสัมมนาเรื่องของความสวยด้วยเทคโนโลยีค่ะเป็นการตัดสินใจนะคะเป็นในเรื่องราวที่เรานำมาในส่วนหนึ่งในวันนี้ก็เป็นแค่
ครับผม ฮะ ใช่นี่เป็นส่วนหนึ่งใช่
นิดหน่อยใช่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากฟังแบบเต็มๆค่ะก็ไปได้เลยนะคะในงานสัมมนาหัวข้อเลเซอร์โบท็อกร้อยไหมเทคนิคไหนอิน
ฮะ
หรือ out
ถูกต้องค่ะเทคนิคไหน in หรือ out นะคะก็เป็นหลากหลายเทคโนโลยีค่ะที่จะช่วยให้เราสวยแบบทันใจด้วยนะคะแต่ว่าแต่ละแบบมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียอย่างไรงานนี้ได้รู้กันชัดๆแน่นอนนะคะรวมไปถึงรูปหน้าต่างๆจะแก้ไขได้ไหมรูปหน้าเหลี่ยมหน้ากลมหน้ามีไขมันนะคะหรือว่า
ใช่ อา
V shape ยอดฮิต
อืมจะแก้ไขอย่างไร
ที่ทุกคนอยาก ค่ะนะคะในงานนั้นก็มีบอกหมดทุกอย่างเลยนะคะ
ครับผม ใช่และผู้เข้ามาร่วมก็เดี๋ยวมีของเล็กๆน้อยๆแจกทุกคนกลับติดไม้ติดมือกลับบ้าน
โอ้ ย
ชอบตรงนี้นี่แหล
ด้วย
ค่
ใช่
ะ
ะคุณหมอไปให้ความรู้ใช่ไหมคะวันนั้น
ใช่เดี๋ยวผมไปสอนเอง
ค่
ว้า
นะก็จะใช้สไลด์สนุกๆแบบเนี้ยจะได้ไม่ง่วง <chuckles>
ะ เออชอบ
ไม่เครียด
สไลด์แบบนี้มันทำให้แบบว่าเข้าใจได้ง่ายมากมาก
จริงๆเห็น
ครับผม
เลย
ภาพคือจริงๆรู้เรื่องนี้มาเยอะแต่ว่าภาพไม่เคลียร์ขนาดนี้ค่ะคุณหมอ
เออ ค่
ครับครั
คะ
ะนะ
บผม
เอาละค่ะเรียกว่าสำหรับรายละเอียดละกันนะคะนี่เลย
คะ
0892287866 ค่ะงานจะจัดขึ้นวันเสาร์นี้แล้วนะคะ
ค่ะ
27 ตุลาคมนี้เวลา 10:30 นถึงเที่ยงณห้องประชุมชั้น 4 อาคาร Q House นะคะลุมพินีแบงค์นั่นเองค่ะ
ครับผมครับ
ค่ นะ
อ่ะเขาเรียกว่าสำรองที่นั่งล่วงหน้านะ ขอบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นออฟรีคุณผู้ชมค่ะหรือเข้าไปที่เว็บไซต์
ค่ะ อือ
ครับ
ติดตามรายละเอียดหรือว่าคอร์สต่างๆ
หือ
นานานะคะของนะคะ lifecenterthailand.com ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะ
อืม
ได้ครับยินดีนะครับขอบคุณครับผม
คะขอบคุณค่ะคุณหมอบอล
ขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณครับยินดีค
ะ
ะ
รับ
หวังว่าจะเจอกันใหม่นะคะ
เอ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม
เอาละ
อ
แน่นอน
ค่ะแล้วก็ช่วงหน้าค่ะ เรามารู้กันว่าสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ช่วยทำให้สาวคนหนึ่งถึงแม้ว่า อายุจะปาไปเลขจะ 5 แล้วก็จะ 6 หลักแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงค่ะ
อืม
ติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
Beauty Expert Plus.